กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีครับ คุณพ่อสาลีนี่เพิ่นฝันเห็นผีตายครับ เห็นตัวเลข อยู่ที่หัวคนตายนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขแปดชัดแจ๋วแห้งครับท่านผู้ชมเนาะจักสิเป็นแปดหยังล่ะก็ฝันเห็น ยาสิมาแบ่งเอาดิน แล้วก็เห็นเลขตัวเลข อยู่ในหลักโสนดว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามคุณพ่อสาลีนั่งถาอยู่ แค่หน้าบ้านเนาะครับท่านผู้ชมว่า เห็นเลข เด็ดๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่อยู่ในหัวผีนี่สิเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับก็มารับชมรับฟังกับคุณพ่อสาลีกันครับ
ดีครับคุณพ่อชาลี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ทะเบียนรถที่บ่งวดจังหั่นเนาะ
ทะเบียนรถเต็มเต็มเลย
ทะเบียนรถโอ้ทั้งทะเบียนรถทั้งบ้านเลขที่บ่พ่อ
อืม
ทะเบียนรถอีหยังก็เหรอ
สามแปดห้าศูนย์
สามแปดห้าศูนย์
ตัดแต่ศูนย์ออกตอนนั้นเอง
โอ
สามแปด้ห้าศูนย์ทะเบียนทั้งหน้าเนาะ
เออมันออกมาทางหน้าไปจนหัวมันจะออกทางหน้า
อืมครับ
หรือตั้งแต่แปดห้าศูนย์ที
ครับ <laughs>
<laughs>
งวดนี้ฝันว่าจังไดก็พ่องวดนี้
ฝันนั่นมันก็บ่แม่นเพราะว่าฝันดีก็หังคือสิเป็นดีคือสิเกี่ยวกับเลขอยู่แต่ว่าหังบ่เห็นเบิดบ่ได้เบิด ผันเป็นผันสองคืนคืนละอย่าง คืนแรกนั่น
อืม
ผันว่าได้แบ่งดินแปลงนี่ แบ่งดินแปลงนี่เขาเขาสิมาแบ่งเอาเด้พ่อใหญ่บ่ฮู้เรื่อง เขาสิมาแบ่งเอาว่า บาดนี้ พ่อใหญ่ว่าห้วยมาแบ่งจังไหนไผบอกให้ตัวมาแบ่งดินเฮาได้นี่
ผู้ใดสิมาแบ่งน่ะพ่อ
จักบ่ฮู้ บาดนี้ ผู้ใดบอกตัวแม่เฒ่าทวดเพิ่นว่าซั่น
แม่เฒ่าทวด
แม่เฒ่าทวดทั้งหลายอีกว่ามันบ่แม่นดินแม่เฒ่าทวดได้ดินเฮาได้นี่ว่า ถ้าซั่นบ่ได้เฮาจะไปแจ้งเฮาจะไปแจ้งตำรวจว่าซั่น
ครับ
เลยว่าเนาะบาดนี้เขาก็ขุด สิฝัง ลักษโนดน่ะนะเออนี่นี่ละวางเขาสิฝังวางวางนี่ละนี่
โอ
วางกุ้ง้ม่วงนี่เขาสิแบ่งเอานี่
ครับ
เขาจะฝังลักษโนดเบิ่งเบิ่งให้เฮาเบิ่งเลขหัวลักษโนดโตแนวว่าซั่น
ครับ
เบิ่งกับมันก็เห็นพอล่างๆเห็นบุตรวิทย์เห็นโตเดียวก็ว่า
เห็นตัวเดียว
เห็นโตเดียว ในหัวสโนดนี่เห็นได้เลขหกตัวเดียวเห็นเลขหกบ่เห็นเบิดสุดโต หมายเลขหัวเสาเขา
โอ้
ว่าเขาก็เลยหุบแลนเลยนะนะเขาย่าน
เขาอยาก
เออเขาย่านนะว่าผมจะไปแจ้งตำรวจออก บานมาคืนที่สองคืนว่านนี่ มาฝันต่ออีก ฝันว่าเห็น สิเห็นเลขในหัวคนหังบ่หังบ่แม่น หัวคนตายแล้วนะ
โอ้
ก็หังบ่แม่นแต่ว่าหังหังบ่เห็น เห็นตัวเดียวคือกัน
ห่วยมาจับใส่กันเถอะแล้ว
ครับ
เออตัวนี้เห็นแปด
เห็นแปด
เออ แต่บัดนี้พอถึงหูเมื่อขึ้นมาลงล่างบักน้อยๆนะให้ก็คือจังว่าคือจังว่าใส่หูอีกแล้วว่าแปดศูนย์แปดศูนย์คือจังว่าสั่นบาดนี้
อืม
ตัวนี้นั่น
โอ้
แต่ว่า
มันได้ยินได้ยินในหูเลย
ได้ยินอยู่ในหูว่าคือแปดศูนย์แปดศูนย์ก็สะดุ้งขึ้นแล้วบางน้อยๆอยากกินนมพอดีนมนมนมเขาที่ทางนั้นก็ได้
มี มีคนมาเว้าบ่พ่อ
มีคนมาเว้าแต่ว่าเลขมันอยู่ในหัวคนแต่หัวคนหัวคนตายแล้วนะนะ
อืม ครับครับครับ
แบบเป็นหัวกะโหลกก็ว่าหยังก็ว่าได้นะแต่
ครับ
อ๋อ
หากบ่เป็นหัวกะโหลกมีผมมีหยังอยู่ทั่วอยู่คือกัน
ก็เว้าง่ายๆคือหัวคนตายนั่น
ครับ
เออคือหัวคนตาย
ล่ะ
อืมครับครับครับ
ก็เลยเห็นเป็นเลขแปดตัวเดียวว่าหูเมื่อขึ้นว่าคือแปดศูนย์แปดศูนย์ก็จะว่าซั่นคือเขาในหูตัวนี้ว่าก็เลยจำจำไว้ว่ามันติดตัวนี้บ่คือมันสิแปดหกตัวฝุ่นบ่ว่าซั่นเนาะหกตัวหลักสนดฝุ่นบ่มันใส่กันเวียงมาจังซี่บ่พ่อใหญ่ว่า
หัวมันก็แปลได้หลาย
ครับ
หลายหลายตัวอยู่เดะ
เออ เออ
หัวนี่ก็ห้าก็หก
เออ
ครับ
แปดศูนย์แปดห้าแปดหกจั่งซี้ก็ได้
จังสั่นก็ได้อาจจะเป็นจังซั่น
ครับ
แล้วคันมันจังซี่ก็บ่รู้จักสิแปลเลยนะ
อืมครับ <laughs>
<laughs>
ก็เท่านั้นล่ะก็สองขับผันสองคืนแต่ก่อนมันก็บ่ค่อยได้ผันเพราะว่ามันน้าบ่าวเพิ่นตายเพิ่นก็เลยไปเปิดแต่เครื่องอยู่จังไรหูก็เลยนอนบ่ได้นี่ละน้องเขาแม่นี่ล่ะเราเสีย
ตัวอัน อันตัวนั้นลักษณะนะครับ เห็นตัวเดียวที่บ่พอ
เห็นตัวเดียวเห็นเลขหกตัวเดียว
โอ้ยเสียดายเนาะ
เห็นบ่ล่างเห็นเบิดสุโตของมันโกแห้งนะ
ครับ
โอ้แต่ว่าเขาหอบหนีเลยแม่นบ่
เขาหอบหนีเขาย่านตำรวจเพราะว่าพอยังว่าจะไปแจ้งตำรวจมาจับแล้วว่าซั่น
โอ้
หน่วยไหนองค์กรไหนบอกให้หมู่ตัวมาพังกันเลยพอยังเลยว่าซั่นว่ามันก็หุบแลนเลยนะกรมที่ดินมาแต่ไสถามหมดกรมที่ดินอีกคนไหนว่ามันว่าแม่ตัวทวดแม่เฒ่าทวด
ครับ อืม โอ้
เข้าทวด
บอกให้มาแบ่งให้ว่าซั่น
ครับ
พอยังก็เรื่องหูเมือกเนาะเป็นแนวนี้คือกูบ่ได้คิดจังซี่เนาะ
ครับ
บ่ได้คิดว่าเรื่องดินเรื่องดอนเรื่องแบ่งดินแบ่งดอนหยังจักเทื่อบ่ได้คิดจักเทื่อคือมาฝันแนวนี้ก็คือคืนวานโอ้คือเออคืนวานก็ฝันว่าบ่ได้เฮ็ดหยังคือจะฝันเห็นหัวคนตาย
โอ้
คนตายนี่รู้จักบ่แม่นแม่นพี่น้องเขาบ่
ก็ว่าผู้เพิ่นตายนี่ล่ะผู้เพิ่นตายตกเผาวาน
วังไปงานศพนี่บ่
บ่งานศพนั่นเพิ่นเพิ่นเผาเมื่อวานนี่
โอ
พ่อใหญ่ก็บ่ได้ไปได้งานศพเป็นพี่น้องกันอยู่บ่ได้ไปเพราะว่ามันยากนำบัก
้
อยากน้ำหลาน
ยากนำหลานบ่ได้ไป
ครับผม
เพิ่นอายุจักปีล่ะคุณพ่อสาลี
สี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าปีบ่ที่ไปเผาเขา
เออสี่สิบเก้าปีผู้
ที่ฝันเห็นเลขคล้ายๆตัวเลขในหัวน่ะเนาะ
เออเออสี่สิบเก้าปีอายุเพิ่นสี่สิบเก้า
อืมสี่สิบเก้าปีครับโอ้เลขงามอยู่เด้พ่อเทือง
งามแล้ว
เพิ่นอ่านประวัติเมื่อวานเนี่ยสี่สิบเก้าปี
ครับ
ชื่อเพิ่นชื่อพ้น
อืมครับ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 
ก็เท่านั้น
นี่แต่ซื้อบุญยืน
<laughs>
ซื้อพ่น
ผู้บักใหญ่
บัด
อายุสี่สิบเก้าปี
เด้พี่
โอ้
ครับท่านผู้ชม
อ้วนอูดเรื่องฮะประมาณห้าร้อยสิบหกมั้งพศเกิดนี่กันสี่สิบเก้าเนาะไล่ย้อนมึงนี่ประมาณห้าร้อยสิบหก
จังว่าเด้อครับ อืมครับครับ
สิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดเนี่ยว่างนี่เออ
ครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมันหาหาสิบหก
เออ
ก็ต้องสิบเจ็ดสิบเจ็ดสองห้าหนึ่งเจ็ด
เพิ่นอ่านว่านว่าสี่สิบเก้าปีแล้วอายุเพิ่น
ครับ
แต่ว่าในหัวนั่นเห็นตัวเดียวในหัวผีคนตายนั่นเห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียวก็ปรากฏเรื่องล่างๆก็ว่าแม่นหัวเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ครับ
หัวผู้เพิ่นตายนั่นล่ะ หากเห็นตัวเดียวเลขแปดตัวเดียว ปัดหัวขึ้นคือจังว่าแปดศูนย์แปดศูนย์คือจังคือจังสั่นคือจังเสียงเข้าในหูจังสั่น
โอ
โอ้ครับครับครับ
้
เรียกว่ามันจะเป็นแปดหัวมันเป็นห้าเป็นหกคือจะแปดหกใส่ ตัวหลักสนดมันเบียงไปจังสั่นบ่คือจะแปดห้าแปดศูนย์บ่จัง
ถ้าหัวก็แปลได้สองอย่างคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมว่าห้ากับหกเนาะหัวในน้ำห้าน้ำหก
เออ
แปดหกศูนย์บ่แม่นหกศูนย์แปดจังซี่บ่
จังจักแล้ว
หกแปดศูนย์จังซี่ตัวเพิ่นว่าแปดศูนย์แปดศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เออมันก็เราเรามันก็คือว่าได้ยินในหูอยู่แปดศูนย์แปดศูนย์ก็เลย สะดุ้งขึ้นสาวหาขวดนมเอาให้หลาน ก็พร้อมพร้อมพร้อมกับสิแจ้งพร้อมอยู่ซำใดอันนี้
เออหรือมัน หรือมันสิเป็นเลขหกบ่ฮือเพราะว่ามื้อแรกฝันก็เห็นแต่เลขหกตัวเดียวเนาะ
ก็เลขหกก็พันเลขหกตัวเดียว
บัดนี้ฝัน ฝันมื้อที่สองมาก็ฝันว่าเห็นอยู่หัวคนตายว่าซั่นเลขแปดตัวเดียวหรือหัวมันสิแปลได้ห้าแปลได้ห้าแปลได้หกแต่ว่า มันฝันมีเลขหกมาก่อนน่ะเด้
เออ
แล้วมันสิเพิ่นเน้นให้เป็นเลขหกบ่ฮือ
ก็จังว่านี่แหละบ่ฮู้คือกันน่ะ
หรือสิเป็นหกแปดศูนย์คือเพิ่นว่าน่ะบ่คือพอพอสลีเพิ่นว่าบ่
มันแปลบ่เป็นเลยนะเลขแนวนี้แล้วแต่สิแปลเบิ่งเด้อ
ครับ
แปลบ่เป็นเลยบ่มันบ่มีหม้องสิแปลนะมันคนละหม้องเลยนะ
มีแต่แปดศูนย์เนาะมาเว้าชัดๆเนาะคุณพ่อ
เออว่า ดัดดัดในหูได้ยินในหูนี่คือว่าแปดศูนย์แปดศูนย์บอกค่อยๆจังซั่นล่ะ
ครับ
อิหยังก็เลยถามเนาะคือ คือเห็นแต่เลขแปด แปดศูนย์แปดศูนย์คือจังว่าซั่นนะ
แต่ว่าก็คือได้เลขหกแปดศูนย์เนาะ
ครับพ่อเทือง
เพราะว่าว่ามื้อแรกมื้อแรกมันเห็นเลขมันเห็นเลขหกมื้อที่สองมาเห็นอยู่หัวคัน
ครับ <chuckles>
อืม
สิหัวคันสิแปลทั้งห้าทั้งหกเพิ่นก็ย้านว่าเออย่านบ่เข้าใจบ่เพิ่นเลย คล้ายๆว่าตัวแรกนั่นบอกบอกไปแล้วว่าหก
อืม
บัดนี้มาฝันเห็นว่าแปดอยู่หัว หัวก็น่าจะเป็น หกแปดศูนย์คือว่าน่ะบ่คนตายเนาะ
ก็เป็น มันก็มันก็ ก็เป็นข้างนี่นะปรากฏเห็นอยู่ข้างนี่เพิ่น คือจังเพิ่นหันหน้าทางทิศตะวันตก
ข้างขวาข้างขวา
เออ
อืม
อันนี้พอเที่ยงก็บอกไปซื้อเด้อครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ก็ก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพี่บอกน้องนำแน่เด้อครับเพอพอเที่ยงก็แปลให้แบ่งสั่นละเพราะว่ามัน เคยเห็นมาเพิ่นให้คล้ายๆว่าเพิ่นบอกแล้วว่าเลขหกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาเห็นเลขแปดอยู่หัวคนตาย เพิ่นก็อาจอาจอาจว่าจะย่านแปลเป็นห้าเป็นหกมั้งก็เลย ได้ว่าให้เลขหกมาก่อนเนาะ
อายุผู้ตายก็สี่สิบเก้า
<laughs> อายุสี่สิบเก้าพศเกิดก็คือสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เออ
แม่นน่ะถ้าพอเที่ยงจำบ่ผิดครับสิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้าก็น่าจะลง หกสิบห้าปีเนาะ แม่นบ่ว่าแอม
บ่รู้คือกันครับ <chuckles>
เอาเอาเอาสิบเจ็ดไปบวกกับสี่สิบเก้าจะเป็นเท่าไหร่สั่น สิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้าก็สี่หกสิบห้าปีตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอานี่ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อชาลีประจำของงวดวันที่หนึ่งกันยายนเด้อครับท่านผู้ชมหกสิบ
หกสิบหก หกสิบหก
หกสิบห้าหก
ปีนี้หกสิบห้า
หกสิบห้าบ่ปีนี้
เออ
แม่น
โอ้ก็แสดงว่าเกิดเกิดคู่ความพอละวานล่ะสองพันห้าร้อยสิบหกเนาะ
สิบหกพศห้าร้อยสิบหก ห้าร้อยสิบหก
แต่คิดว่าจะหาสิบหกไปไปว่าหกสิบห้าโอ้ตัวกลับกัน
ก็ฝันว่าเห็นในหัวเพิ่นนั่นล่ะ ฝันว่าเห็นในหัวน่ะบ่าวนั่นล่ะเพราะว่า คือจังคอยมันเป็นเลขแปดเลขแปดบาทเพราะว่า คือจังได้ยินในหูสิเสดิร์ดขึ้นคือจังว่าแปดศูนย์แปดศูนย์
มันมันก็เป็นไปได้เพราะว่าแปดศูนย์เพราะว่าคนตายเนาะเห็นเลขแปดแล้วก็อยู่ก็มีคนตายนำอยู่อยู่ในหัวคนตายเป็นแปดศูนย์แปดหกแปดห้านี่ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม มันเรื่องของเมื่อก็ว่ากูจะแปลเนี่ยกูจะแปลแนวใดแล้วเลขเนี่ยมันอยู่คนละหม่องละบ่อนเนี่ยก็เลยคือทำ
เอาคันคันเป็นตัวพ่อพ่อคิดว่าน่าจะเป็นตัวไหน
อ๋อน้ำพ่อใหญ่ก็คือน้ำแปดห้าแปดหกนั่นล่ะว่าน้ำคืดได้
ครับ
เพราะว่ามันเห็นหกไว้ก่อนแต่มือแรกแล้วนะ
เนาะพอมือแรกก็เห็นหกกันเนาะ
เออกะจันมันก็สิเป็นแปดศูนย์คือว่าบ่คือหกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แบบนั้น
อยู่ในสามสามชุดนี่แหละแม่นบ่
เออเนี่ยในในม้วนนี่นะเพราะมันมันเป็นซ้ำเป็นเลขวน
แปดห้าแปดหกแปดศูนย์ ถ้าสามตัวเดี๋ยวบัดนี้
สามตัวมันก็สิอยู่ในหาในหกนำกันนั่นล่ะสิเป็นห้าแปดหกหกแปดห้าไปจังซั่น
โอ้
จังซั่นมันสิเวียนอยู่จังซั่น
อันนี้เป็นเป็นคุณพ่อชาลีเพิ่นตีให้เองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ที่บ่เบิดเป็นบ่เลขรถหันบ่ได้ฟาดแล้วเบิดอยู่โอ้ย
<laughs> อ่ะผมเนาะ
นอนก็บ่หลับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนะแอดมินของเฮาครับเดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไอ้เบิ่งเนาะ
นอนนอนก็บ่หลับอันเลขออกมาแล้วสามแปดห้าโอ้ห้าแปดสามเลขรถเบิดสุดโตโอ้ยนอนก็บ่หลับบ่บ่สมกับกูจูงเข้าป่าในทางเก่าทางหยังพ่อเมียตัวเนี่ยฝันนี่ว่าซื้อนี่
เต็มอัญะ เอาครับแต่ว่าก่อนเฮาสิไปเฮากาขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อชาลีนะครับผมเนาะ
ฝันว่ามันแม่นคักแล้วนะ ครับ
ที่อีกครั้งห
ค่
ค่ะขอบคุณค่
นึง
ะ
ยังให้ตัวเลขเด็ดๆความฝัน
ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสาลีครับก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นฝันเห็นตัวเลขแปดตัวเลขแปดอยู่ในหัวคนตายแล้วก็เห็นตัวเลขหกอยู่กับหลักโสนดครับท่านผู้ชมกับหลักโสนดเนาะครับเนาะก็แปลให้เป็นตัวเลขหกแปดหกแปดแล้วก็มีมีคล้ายๆแบบว่ามีสิ่งลี้ลับมาบอกเลขใส่หูแปดศูนย์แปดศูนย์ครับท่านผู้ชมเนาะแปดศูนย์คันถ้าแปลเป็นสามตัวกับหกแปดศูนย์ครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้าแปดศูนย์ครับก็กันไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอายุคนที่ตายที่ฝันเห็นนั่นน่ะที่ฝันเห็นเลขอยู่ในหัวนั่นเลขแปดอยู่ในหัวนั่นอายุสี่สิบเก้าปี อายุ สี่สิบเก้า ปีพศเกิดนั่นพศเกิดนั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยสิบหก ครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็ลองแคปหน้าจอไว้บัดหา เข้ากับเลขฝัน เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้ากับเลขฝันตัวที่เฮามักเฮาชอบ ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อสาลีครับสวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ